มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวเมนูหมกหัวปลีใส่ปลา พี่น้องคิดว่าหมกหัวปลีใส่หยังอร่อยบ้างครับ คันเป็นปลาสิใส่ปลาหยังดี ตามความคิดเห็นผม ผมว่าปลาเนื้ออ่อนหรือปลาหนังครับ ปลาที่มันบ่มีเกล็ด มื้อนี้ผมได้ปลานางมาครับ สิเอามาหมกกินแซ่บๆ อ้างพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาอุปกรณ์ คือใบตองนั่นเองครับ มาเฮ็ดห่อหมกปลาของเรา พอเราได้ใบตองมาแล้ว เราก็เอามาขางไฟครับ เพื่อเวลาเราเอาใบตองใส่ห่อปลา มันสิบ่ได้แตกครับ ต่อไปเราก็เตรียมน้ำ บีบมะนาวจักหนึ่งลูกพร้อมกับเกลือเตรียมไว้ เอาหัวปลีมาแกะปอกเปลือก แล้วก็ซอย ซอย ซอย แล้วก็แช่น้ำไว้ แล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็เตรียมน้ำ บีบลูกมะกรูด เพื่อล้างดับคาวปลาได้ดีมากๆ ครับ แล้วก็หอมนำ พี่น้องสิเอาวิธีนี้ไปใช้ล้างกับปลาเพื่อให้มันบ่คาวได้ทุกชนิดเลยครับ เวลาสับปลาให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ สับเงี่ยงมันออกนี่ระวังมันปักมือเด้อ คันมันปักแล้วมันปวดหลายหลายเด้อพี่น้อง เราก็สับปลา เอาพุงออก เอาไส้ออก ปลาตัวนี้มีไข่นำ สับแล้ว เราก็นำปลามาแช่น้ำมะกรูด แล้วก็ล้างขยำขยำ แล้วไปล้างน้ำสะอาดอีกสองน้ำครับ แล้วมาพักปลาไว้ให้สะเด็ดน้ำ เตรียมไว้ปรุงอาหารต่อไปครับ เอาปลีที่ซอยแช่น้ำบักนาว เพื่อบ่ให้ปลีมันดำ แล้วมาตำเด้อพี่น้องเด้อ ตำนี่ก็ตำให้ละเอียดจักหน่อย เวลานึ่งแล้วมันจั่งสิสุกนุ่มบ่แข็ง ส่วนผสมก็มีพริกแกง แล้วก็ผงชูรสที่ขาดบ่ได้ กับน้ำปลาร้าต้มสุกที่เราต้มเองกับมือ มีไว้ประจำบ้านอยู่แล้วครับ คันผู้ใดบ่มีก็น้ำปลาร้าสำเร็จรูปทั่วไปนะครับเด้อ ตำ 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 คลุกให้เข้ากัน ตำส่วนผสมเสร็จแล้ว เอาถ้วยมาใส่ เอาปลาที่เราสับไว้ครับ มาคลุกส่วนผสมให้มันเข้ากัน แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีก ใบอีตู่ ผักชีลาวซอย กับต้นหอมซอย คนให้เข้ากันครับ พอคนเข้ากันแล้ว ก็เอาใบตองมาห่อครับ เพื่อนำไปหมกใส่หม้อนึ่งเด้อมื้อนี้ ตามด้วยลูกโดดโรยหน้าจักหน่อย ห่อใบตอง เอาเข็มกลัด ไม้จิ้มแข้วนะครับ มาตัดเป็นห่อหมก เฮาสิได้อยู่ประมาณสามหมกกับปลาตัวหนึ่ง กับหัวปลีหนึ่งหัวน้อยๆ
อะไรนะ
ระหว่างนี้เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อันลูกชายเพิ่นก็อยากออกกล้องนำ เบิ่งตาเพิ่นนี่ ขมอขมออยู่ พอแล้วแล้ว เฮาก็ตั้งน้ำให้เดือด เอามานึ่งใส่นึ่งฮวดข้าวนี่แหละครับ นึ่งประมาณ 30 ถึง 40 นาทีครับ
เตรียมมาเสิร์ฟนะลูก
หัวปลีกับปลากะสิสุกนุ่มพอดีเลยครับ มา มา สุกแล้ว
เตรียมเสิร์ฟได้แล้ว
มาเด้อลูกเด้อ
ยัง ยัง ยังแล้ว
มาเบิ่งเอาเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ลูก
มันคืออะไรลูก มันคืออะไร
เอามาใส่จานเสิร์ฟเลยครับ
ได้เห็นไหม เห็น
เชิญแซ่บครับพี่น้อง หมกปลีใส่ปลา